เราไปเอาของกินมาเพิ่มก่อนดีกว่า แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ติดไฟอีกแล้วโถ่เว้ย Angryyyslipper นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Palworld กัน ชื่อเกาะอะไรดี ใช่ ฉัน Island นี่เป็นเหมือนยักษ์เอง ความยากเหรอ เราเราเป็นคนกากๆเราเอาธรรมดานี่แหละพอ ยากไปเดี๋ยวไม่ได้เล่น <laughs> ไหนดูซิหน้าตาเรา โอ้ <laughs> อันนี้แบบเข้ายิมมาสักสองปี อันนี้เข้ายิมมาสักสิบปี ปรากฏว่าเลือกหน้าตาก็คือปาไปแล้วชั่วโมงหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นตาแบบตัวประกอบ โอ้ อันนี้คือเป็นคนขี้ขลาดเล็กน้อยเพราะว่าตาขาว เราว่าเขาอันนี้เขาอาจจะเยอะไปหน่อย เดี๋ยวจะกินข้าวยาก ไหนดูขอดูทรงผมเท่ๆ โอ้ ใช้ได้โว้นี่มันมีอย่างงี้เรียวตะ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ โอ้ โอ้ อันนี้แหละ นี่แหละใช่เลยแล้วว่านี่แหละถูกต้อง เดี๋ยว เฮ้ยเท่นะ เฮ้ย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  เฮ้ย มันได้นะมันได้นะ มีเป็นอวตารไหมเฮ้ย เฮ้ย คุณคุณเหมือนที่อยู่ตามวัด <laughs> วันนี้เล่นแขนดักมาหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นขาเพิ่ม โอ้ อ้าวฉากสั่น <laughs> เออเอาเท่านี้แหละ เอาเพื่อน สวัสดีครับน้องไก่ น้องแมว น้องแกะ โห เอ เรามันอยู่ที่ไหน เรามาทำอะไรที่นี่ โอ้ นี่มัน อะไรอะ ต้นไม้ที่พูดความจริง ต้นไม้ที่ไม่โกหก อ๋อ คือต้นนั้นใช่ไหม ไม่รู้ ไม่ใช่ Hello คือเราเล่นคนเดียวแล้วเราจะคุยกับใครวะ <laughs> Hit the tree to get some wood มา เราจะชกต้นไม้ต้นนี้แหละ เราได้วิธีการชกมาแล้วฮะหยอฮะหยอฮ่าฮ่าไปชกต้นไม้แบบนี้อยู่บ้านนี่มันน่าจะ อันนั้นหรือเปล่าขีดแดงมัน นั่นแหละ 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 หรือมันเป็นขีดแดงเราวะ อ๋อ ขีดแดงเรา นี่มันดินแดนทรนงที่ซิมบ้าอาศัยอยู่ โอ้ นี่มันต้องวิวแบบนี้ ใช่เลย ไป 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 วู้ได้โต๊ะเขียนหนังสือมาหนึ่งอันครับ ไหนทำอะไรได้ โหเนี่ยเราสร้างอาวุธได้ ขอลอง ได้แล้วใช่ไหมเอ้า <laughs> อย่า อย่าเพื่อน อย่าเพื่อน <laughs> อย่า อย่าไปตี ฮ่าฮ่าเราได้กระบองมาละหนึ่งอัน ทวน ไหนทดสอบ โชว์ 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 นี่ไง มันเปลี่ยนได้ แล้วมีไฟด้วย ไหนเราขอทดสอบหน่อย โอ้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 ย ว้า โอ้เอ้ย น้องกิ้งไปแล้ว น้องกิ้งไปไหน น้อง น้อง น้องแมว น้องแมว เอ้ยวิ่งเร็วจัง น้องแมวครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ดูหน้าน้องดิ <laughs> วายน้องตกทะเลไปแล้วโธ่ เออเล่นเกมนี้ก็เศร้าอยู่นะพวก monster หน้าตาโคตรน่ารักเลย เราต้องตี monster หน้าตาน่ารักอย่างนี้ทั้งเกมเลยเหรอ โห อันนี้มันไข่หรือว่าให้เราเก็บ อ๋อให้เก็บไม่ได้ให้ตีโอ้มีกิวด้วยกิวที่มีเราอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวว่าแต่เราเรามาจากทางไหนเนี่ยอ้าวเราเราหาทางกลับบ้านไม่เจอ โอ้ โอ้กลับไม่ถูกสร้างตรงนี้ละกัน อ๋อต้องมีอุปกรณ์อีกแล้ว ต้องไปหาพาวเดียมนี่แหละ พาวเดียมพาวเดียมหรือว่ามันจะเป็นฟ้าๆตรงนู้น นี่ใช่แน่ๆว้าวเจอแล้ว เย้ ทอดกับน้องไก่ น้องไก่กิ้งอ๋อเผาที่เราตีมันไม่ตายแค่กิ้งเฉยๆเย้ดีใจน้องไม่ตายโอ้ตัวอะไรตัวอะไรสีฟ้าไหนขอจิ้มหน่อย จ้าจ้าอู้ เราจะตายเปล่า ชื่ออะไรเดดีม ไงอย่าพาเพื่อนมาไม่อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนครับเพื่อนครับไปเรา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 จะตีแค่อันเดียว <laughs> ฮังกี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตีใหม่เราหาวิธีกินข้าวก่อน อ๋อเราต้องใช้ไอ้นี่ในการ cooking food โอ้เบอร์รี่เราก็เลยยังกินไม่ได้เพราะเราต้องก่อกองไฟก่อน กองไฟ ไว้ตรงนี้เลยเย่ ฮาแล้วมีเบอร์รี่แล้วก็อะไรเนี่ย chicken pea ว้าว chicky chicky เอาสักหนึ่งอันโอ้เย่แค่มีกระทะด้วย <laughs> สุดยอดครับ อ่ะมีเวลาด้วยอ๋อแปลว่าทำแล้วก็ต้องกินเลยเหรอเนี่ย อันนี้เราเก็บได้ไหม ขอเก็บได้ปะ ขอเก็บได้ไหม เฮ้ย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 เดี๋ยวเราเราโดนไฟลวกอย่างนี้ก็ได้เหรอว้ายโดดน้ำได้ไปเนี่ย <laughs> งัว งัวมาก <laughs> ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเราไหม้ไฟได้ด้วยไม่เห็นมีใครบอกฉันเลยเราว่าเราจะมาสร้างทั่วทีปทั่วแดนแบบนี้ไม่ได้เนี่ยแต่เราหาทางกลับไม่เจออะ นี่ไอ้พาวสเฟียไหนขอสร้างหน่อย เย้เราก็จะได้ไปจับโปเกมอนแล้วเขาเป็นพาวแล้วเขาไม่ใช่โปเกมอน <laughs> พี่แอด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 ทีนี้แหละเราก็จะได้ขุดแร่ได้เร็วขึ้น เราเอาอะไรมาย่างก่อนดีไหมเนี่ย เพราะว่าเหมือนมันจะมีอายุไขของมันเราไปเอาของกินมาเพิ่มก่อนดีกว่า แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ติดไฟอีกแล้วโถเว้ย โถเพื่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรมีตัวอะไรมายุ่งกับเราใครใครมาตีเราไหนอ๋อตัวที่เราเจอนี่ไงเราเราเราเก็บได้เปล่าไหนเรากดยังไง จับได้เปล่าเย้ จับได้แล้วใช่ไหม แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า พอตัวแรกของเรา เย้ ไอ้หนูน้อย โอ้เลเวลสาม ให้สร้างบ้านของเราสร้าง area ใกล้น้ำดีพอเวลาเราโง่ติดไฟเราจะได้โดดลงน้ำได้ <laughs> เออฉันสร้างมันตรงนี้นี่แหละ พอบล็อกต้องมี เดี๋ยวเราต้องอ่ะเดี๋ยวเราไปหาอาหารหาไม้แล้วก็หาหินฮ่าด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 า โอ้โหอันนี้ได้หินเร็วด้วยอะ ว้าวอู้ได้พาวเดียมมาด้วยสุดยอดแล้วทีนี้เราก็จะมีฐานลับของเราฐานไม่ลับเท่าไหร่แต่ว่าเป็นฐาน วู้เรียบร้อย Power Management อัปเกรด Fast Travel อ๋อนี่ไงมันมีจุดวาร์ปมัน travel ไปตรงไหนได้เนี่ย มันจะมีจุดแต่ละจุด แล้วก็ level up เราเป็นนักสู้ดิเราจะเน้นสู้ว้ายเพิ่มทีละสองเองเหรอโอ้โหโคตรน้อยเลยเอาพลังชีวิตน่าจะคุ้มกว่า แล้วแล้วไอ้พอของเรานี่มันทำอะไรวะมันไปไหนละว่ายน้ำเล่นอยู่นั่นเหรอเพื่อน อ้าวเราแบกของเยอะไปเหรอ แล้วทำไงอ๋อ ขยับไม่ได้ครับ ต้อง เพิ่มเวทแล้วล่ะ เออขยับได้ละเราอยากสร้างเตียงให้ น้องหนูพออะแต่เราไม่รู้ว่ามันสร้างยังไง นี่ไงเตียงให้น้องพอ นี่ น้องพอเราจะได้มีที่นอน เย้เรียบร้อยน้องพอเย้น้องพอมันนอนเร็ว ไอ้หนูไปไหนแล้วไอ้หนูคือตัวไหนว้า นี่ไงสร้างอันนี้เตียงนอนของเราเอง ไหนนอนไหนดี นอนตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อต้องมีต้องมีหลังคาก่อน อ๋อ อันนี้คือพวกหลังคาใช้ไม้หมดเลย เอาไว้สร้างตอนกลางวันแล้วกันตอนนี้มืดละ มืดแล้วเราทำอะไร ตัดไม้ กินเนื้อแกะหน่อยไหมเราวันนี้ไฟนี่ damage เยอะเว้ยโอ้น้องแกะติดไฟโธ่น้องแกะโธ่ มาทำอาหารกันเถอะน้องพอเราไม่เห็นมานอนเลยอ่ะจ่าทำที่นอนให้ไม่เห็นมานอนเลย บาร์บีคิว บาร์บีคิว พูดแล้วก็หิวเลย อยากกินบาร์บีคิวขึ้นมาเลยโธ่น้องแกะอย่าไล่เรา เออ ได้ไหมเนี่ย เย้เหมือนจะได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ไปเลยครับ ดีครับน้อง น้องเราป่ะน้องเรา จ้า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  เย้มีคนมาช่วยเราสุดยอดเย้น้องพอลว้าวเก่งมากไอ้หนู อันนี้บ้านเราเอง หน้าต่างอันเดียวพอ <laughs> อืมอ้าวของไม่พอแล้วต้องไปตัดไม้ทำลายป่าเพิ่ม แปลว่าเราก็จะมีต้นไม้งอกใหม่ทุกวันให้เราตัดเออดีเหมือนกันนะ อ่ะ เรียบร้อย เราจะมีที่ซุกหัวนอนแล้วคืนนี้โคตรเล็ก <laughs> เล็กมาก ใครไม่ได้สร้างบ้านเล็กขนาดนี้วะ เอออะช่างมันไว้นี่ ไว้นี่ไปก่อน คือเปิดประตูบ้านมาปั๊บนอนเลย อ้าวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปก่อเพื่อนไปก่อผนังบ้านทำไมครับ <laughs>